ครับผมมันพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ นี้ไปปิ้งปิ้งให้ดูนี่ไม่ใช่ไก่ปิ้งธรรมดานะครับ หรือไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดา เห็นไอ้สีแดงๆที่เคลือบอยู่ไหมครับ อันนั้นก็คือเป็นเครื่องแกงนะฮะเป็นเครื่องแกงเคลือบแล้วเอามาปิ้งอีกทีนะฮะ ตรงนี้เนี่ยทางแถวปัตตานียะลานราธิวาสเขาเรียกไก่กอและนะครับสตูลจริงๆเขาเรียกไก่กอและด้วย แต่บางที่เขาจะเรียกไก่เครื่องนะครับ มาดูกันครับ
เขาเรียกไก่อะไรครับ
อันนี้ไก่กอเละค่ะ
ไก่กอแล่
ครับรสชาติก็เหมือนเป็นไก่ปิ้งนะครับ แล้วก็บวกกับน้ำ เหมือนกับเป็นเครื่องแกงด้วยก็อร่อยไปอีกแบบครับใครไปใต้เนี่ยเห็นไก่อย่างเงี้ย
อ๋อไก่กอและเมืองตรังนะฮะ
ลองไปทานดูนะครับ หลายคนติดใจเลยครับ